กราบสวัสดีลูกค้า Fortune Studio ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมนวลจะมาประกาศกิจกรรมเล็กๆน้อยๆในช่องเรานะครับ ปกติที่ผ่านมาเนี่ยครับก็ช่องเราจะมีการจัดกิจกรรมในการแจกของรางวัลให้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตั้งแต่การวาด fan art หรือว่าการมามีส่วนร่วมกับในช่องของเรานะครับ รวมถึงมาเล่นตอบคำถามในช่องนะครับ สำหรับกิจกรรมครั้งนี้จะค่อนข้างพิเศษกว่ารอบที่ผ่านมาอยู่เล็กน้อยนะครับ เนื่องจากว่าเป็นกิจกรรมที่จัดขึ้นให้กับนักเรียนและนักศึกษาโดยเฉพาะนะครับ สำหรับ ปีการศึกษาที่กำลังดำเนินอยู่นี้นะครับ หรือเป็นปีการศึกษาแรกของปีคศ สองพันยี่สิบสี่ ถ้าเกิดว่าคุณนะครับมีเกรดเฉลี่ยของเทอมนี้นะครับอยู่ที่ สามจุดสองห้า จนถึง สามจุดสี่เก้า นะครับ ผมก็จะแจกรางวัลให้คุณทั้งหมด หนึ่ง รางวัลนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดคุณได้เกรดตั้งแต่ สามจุดห้า ขึ้นไป ผมก็จะแจกรางวัลให้คุณทั้งหมด สอง รางวัลนะเออ โดยสำหรับเอกสารที่จะต้องแนบมาส่งให้ผมนะครับ เพื่อยืนยันว่าคุณได้เกรดเฉลี่ยจริงๆนะครับ ก็คือจะเป็นใบเกรดเฉลี่ยในเทอมนี้แหละที่คุณเรียน ไม่ใช่เกรดเฉลี่ยตลอดทั้งหมดที่คุณเรียนมาตั้งแต่ต้นจนจบนะครับ เอาแค่เทอมนี้เทอมเดียวเนาะ เท่าที่ผมทราบนะครับ ก็คือว่า สำหรับคนที่ยังเป็นนักเรียนนะครับ แล้วก็เรียนที่โรงเรียนนะครับ ได้ข่าวว่าจะมีการประกาศคะแนนเกรดเฉลี่ยของเทอมนะครับ ช่วงตอนปลายกุมภาจนถึงตอนประมาณต้นมีนาคมเนาะ ส่วนสำหรับนักศึกษาที่เรียนอยู่ระดับมหาลัยนะครับ ก็เท่าที่ทราบก็น่าจะประกาศเกรดตอนประมาณช่วงปลายพฤษภาคมเนาะ ก็ รางวัลนะครับจะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่มนะครับ ก็คือจะเป็นกลุ่มสำหรับคนที่ยังเรียนที่โรงเรียนอยู่แล้วแล้วก็เรียนที่มหาลัยเนาะอืมโดยจะแจกให้กลุ่มละ สิบสี่ รางวัลนะครับ ก็รวมทั้งหมดจะเป็น ยี่สิบแปด รางวัลเนาะ คร่าวๆน่าจะประมาณนี้ครับ แล้วก็สำหรับใบเกรดสามารถส่งให้ได้ทาง direct message ของ X นะครับ หรือว่าจะเป็นทาง direct message ของ Facebook Page ก็ได้เช่นกันนะครับ ใครส่งมาก่อนก็ได้ก่อนเนาะอ่ะแล้วก็พอส่งเสร็จเดี๋ยวอาจจะมีการขออนุญาตยืนยัน confirm ตัวตนกันนิดนึงนะครับ เนื่องจากว่าถ้าเกิดคุณไม่ได้เรียนเองแล้วคุณไปแฮปเกรดของเพื่อนมาเนี่ย มันก็อาจจะ มาโดรางวัลก็เป็นได้ เดี๋ยวเราค่อยมาเช็คกันอีกทีนะครับ แต่คร่าวๆมาประกาศกิจกรรมเท่านี้ครับผมก็ขอบคุณที่มาอุดหนุน Fortune Studio นะครับ ขอบคุณมากครับ